วันนี้คุณรอคอยใคร
เราจะตามหาให้คุณได้มีวันนี้ที่รอคอย
ได้มีวันนี้ที่รอคอย
สวัสดีค่ะดิฉันนะชมพูนุชโรจน์สลาสิทธิ์ค่ะ
สวัสดีครับผมกิติสิงหาปัตย์ครับเราสองคนกลับมาพบกับคุณผู้ชมทุกวันเสาร์บ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีนะครับกับรายการวันนี้ที่รอคอยเราสองคนพร้อมทั้งทีมงานจะทำหน้าที่ นำคนรักที่พลัดพรากให้ได้กลับมาพบกันให้ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะอย่าลืมนะคะว่าการตามหาในทุกๆ ครั้งนะคะไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วก็คุณผู้ชมท่านใดนะคะต้องการตามหาคนรักที่พลัดพรากนะคะติดต่อมาที่เราค่ะเบอร์โทรศัพท์ก็คือ 0896800843 นะคะหรือว่า Facebook ก็ได้นะคะวันนี้ที่รอคอย KTV นะคะ แล้วเรายังมีช่องทางอื่นอีกมากมายนะคะตามที่อยู่ข้างล่างนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะพี่กิติเรามีเสื้อนะคะวันนี้ที่รอคอยมาแจกอีกแล้ววันนี้
ครับ ครับ
เนื่องจากว่ามีผู้ชมขอมามากเลยนะคะวันนี้เราแจกสัก10
ครับ
ตัวดีไหมพี่
ครับ
แจกยังไงดีอะ
ก็แจกก็ต้องมีกติกานะครับ
เอาไงคะ
เอางี้นะครับท่านผู้ชมอยากได้เสื้อวันนี้เราแจก10ตัว ให้ ส่งคำตอบเข้ามาทาง SMS นะครับ ส่งมา แขกวันนี้จะได้มีโอกาสเจอกับคนที่ตามหาหรือไม่นะครับแต่ว่าท่านต้องส่งเข้ามาหลังจากที่รายการออกอากาศไปแล้วนะครับว่าตกลงหากันเจอหรือไม่เจอครับ10ท่านแรกที่ส่งคำตอบมาถูกต้องเราส่งเสื้อ10ตัวให้ท่านฟรีถึงบ้านนะครับแน่นอนก็จะมีทั้งคนที่โชคดีและคนโชคไม่ดีชีวิตก็เป็นแบบนี้เสมอคุณพิงครับ
ค่ะ ใช่ค่ะชีวิตคนเราก็มีทั้งโชคดีและโชคไม่ดีแต่เพียงว่าเราสองคนน่ะโชคดีที่ได้ทำรายการนี้ช่วยเหลือคนทำให้คนเนี่ยมีความสุขแล้วก็ได้มีเขาเรียกอะไรคะมีรอยยิ้มได้เห็นรอยยิ้มคนที่พลัดพรากกันได้กลับมาเจอกัน
ครับ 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 ครับและวันนี้เราจะได้เห็นรอยยิ้มของแขกรับเชิญหรือไม่ไปชมเรื่องราวของเขากันก่อนครับ
เรื่องราวจากคำบอกเล่าของย่าเป้ากู้นามวัย 68 ปีทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ต้องประสบกับความโชคร้ายมาตั้งแต่ลืมตาดูโลก
ก็ได้3 วันก็ไปผ่าตัดนะ กินนมไม่ได้เลย
หลังจากอาการป่วยดีขึ้นเรื่องโชคร้ายก็เกิดกับผู้ชายคนนี้เป็นครั้งที่สองเมื่อเขาอายุเพียง1 เดือน
ย่าบอกว่าแม่ทิ้งไปตอน1 เดือน แล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาอีกเลย
แขกรับเชิญของเราในวันนี้ผ่านอุปสรรคในชีวิตมานับครั้งไม่ถ้วนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขายืนหยัดแล้วต่อสู้กับอุปสรรคมาได้ก็คือคำสอนของผู้เป็นปู่และย่านั่นเองครับ
เมื่อแม่จากไปพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่ทำให้ชาคริตต้องอยู่ในความดูแลของปู่และย่าแม้พ่อจะไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลชาคริตแต่อย่างน้อยเมื่อไม่มีแม่เขาก็ยังรู้สึกว่ามีพ่ออยู่จนกระทั่งเขาอายุ6 ขวบ เรื่องเลวร้ายก็ได้เกิดขึ้นกับเขาอีกครั้ง
ตอนพ่อเสียไปยืนเกาะบานเกล็ดดู พ่อ ก็กลับมาก็ ร้องไห้
วันนี้ชาคริตอายุ 21 ปีหลังจากเขาเฝ้ารอคอยการกลับมาของแม่แต่ก็ไม่เคยเป็นความจริงเมื่อแม่ไม่กลับมาในฐานะลูกที่เฝ้าคิดถึงแม่เขาจึงตัดสินใจเป็นฝ่ายออกติดตามหาแม่
ไม่โกรธไม่เกลียด แม่ก็คือแม่ครับ ยังไงก็รัก
ด้วยพลังความรักที่ลูกมีต่อแม่นะคะทำให้เกิดพลังในการตามหานะคะเดี๋ยวช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะกับภารกิจการตามหาแม่ให้ลูกคนนี้ค่ะสักครู่ค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของวันนี้ที่รอคอยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญแล้วครับที่เราจะลงพื้นที่ ตามหาคนที่พลัดพรากกันอยู่นะครับและที่นั่งอยู่กับผมตอนนี้ก็คือคุณชาคริตลูกชายที่ต้องการตามหาคุณแม่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชาคริต
สวัสดีครับชาคริตครับคุณชาคริตตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ทำไรครับ
ทำอะไรนะฮะ
ไรครับ
ทำไร่อยู่ที่ไหนฮะ
นครปฐมครับ
ทำเป็นไร่อะไรปลูกอะไร
แล้วก็พ่อครับ
ไร่ข้าวโพด
ข้าวโพด
ทำมานานหรือยัง กี่ปีแล้ว
ไม่2-3 ปีครับ
เอา 2-3 ปีเป็นไร่ทำไร่นี่คือไร่ของคุณชาคริตเองหรือไปเป็นลูกจ้างเขาหรือยังไงครับ
ของปู่
อ๋อของคุณปู
ของปู่
่
แล้วไม่เคยเจอคุณแม่เลยนี่นึกภาพคุณแม่ไว้ไหมว่าเป็นคนยังไง
ไม่เคย
ไม่เคย
ทราบอะไรเกี่ยวกับคุณแม่บ้างไหมคะ
ไม่ทราบครับ
ไม่มีใครเล่าให้ฟังเลยเหรอ
ไม่มีครับ
ไม่มี งั้นโตมากับคุณย่าใช่ไหมคะคุณปู่คุณย่าด้วยสองท่านเลยใช่ไหมคะทั้งสองท่านไม่พูดถึงคุณแม่เลย
ครับ
แล้วคุณพ่ออะคะ
พ่อเสียไปแล้วครับ
แล้วก่อนเสียได้มีพูดไหมไม่ได้พูดเลยเหรอคะ
ไม่ได้บอก
งั้นก็จะไม่นึกไม่ออกนะว่าคุณแม่ หน้าตาเป็นยังไงใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแยกทางกับคุณพ่อเพราะอะไรจากไปเพราะอะไรก็ไม่ทราบ
ครับ
เคยออกตามหาคุณแม่ไหมคะ
ไม่เคยครับ
ก็มีครั้งนี้
ครับ
ที่ได้มาตามครั้งนี้เกิดอะไรขึ้นถึงอยากมาตามคุณแม่
ครับผม อยากเจอแม่ครับเห็นคนอื่นเขามีแม่
อยากเจอแม่ เห็นคนอื่น
ก็อยากมีแม่ เหมือนคนอื่นนะ
อยากมีแม่เหมือนคนอื่นนะคะความผูกพันระหว่างคุณปู่คุณย่า กับคุณชาคริตนี่เป็นไงบ้างคะรักกันดีไหม
ที่
ก็เหมือนกับว่าโตมาก็ไม่ได้รู้สึกขาดอะไรถูกไหมแบบ อบอุ่นทุกอย่างเลี้ยงมาดีใช่ไหมคะ
คุณพ่อได้อยู่กับคุณชาคริตนานไหมครับก่อนที่ท่านจะเสียเนี่ย
ยังไม่รู้เรื่องครับยังเด็กอยู่เลย
อ๋อคุณพ่อเสียไปตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
แล้วอยู่กับคุณปู่คุณย่าแล้วคิดถึงคุณแม่ตอนไหนคะ
ตอนนอนครับ
อ๋อตอนนอน คืออยากมีแม่ปลอบอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าคะ ก่อนนอนอย่างเงี้ยเหรอคะ คราวนี้ได้อธิษฐานไว้ยังไงบ้างว่ามาตามหาแม่ครั้งนี้มีได้ตั้งจิตอธิษฐานไว้ไหมว่า
คุณ
ขอให้เจอนะอะไรเงี้ย
ตั้งครับ
มีสวดมนต์อะไรไว้ใช่ไหมคะ
ครับ
แอบสวดมนต์ตอนก่อนนอนงี้เหรอครับ
ในใจครับ
ในใจ ว่าขอให้เจอ
ครับผม
ตอนที่ทีมงานของเราไปหาที่บ้านเนี่ยคุณชาคริตบอกว่า แม่ยังไงก็คือแม่ไม่โกรธ
น่ารักทีเดียว
ช่วยอธิบายหน่อยที่ทำไมมัน
ใส่เลือดนะครับ
อ๋อเป็นสายเลือด
สายเลือด
อย่างเขาสายเลือดกัน ถ้าเกิดมาเจอแล้วแม่โกรธล่ะจะทำยังไง หรือว่าแม่อาจจะไม่รักลูกแล้วอะไรทำนองแบบนี้เตรียมใจยังไงมาไหม
ไม่ครับ เต็มครับ
อ๋อก็มีเตรียมมาบ้างเหมือนกัน
ครับผม
ถ้าแม่ไม่มาทำไงคะ
เสียใจครับ
ต้องเสียใจแล้วทุกคนก็จะมี
เสียใจเนาะ
ความรู้สึกมากเมื่อถึงวันที่5 ธันวาซึ่งเป็นวันพ่อวัน12 สิงหาเป็นวันแม่อะไรอย่างนี้นะคุณชาคริตเป็นไหม
เป็นครับ
รู้สึกยังไงเมื่อถึงวันพ่อวันแม่
รู้สึกเหงาครับ
เหงา
เหงา
เจ็บลึกๆในใจไหม
ทำไมไม่ปรึกษาคุณปู่คุณย่าคะ
ไม่ได้ปรึกษา
กลัวเขาน้อยใจหรืออะไร หรือว่าไม่กล้า
ไม่ ไม่เคยเห็นพ่อแม่ตั้งแต่เด็กครับ
อ๋อไม่เจอตั้งแต่เด็ก
ก็ ไม่ได้คิดครับ
แต่จริงๆผมเท่าที่ผมดูเนี่ยคุณชาคริตก็เป็นหนุ่มนะแต่ว่าก็ทำไร่ช่วยที่ของคุณปู่คุณย่าก็แปลว่าเป็นคนดีอ่ะเป็นคนใช้ได้อ่ะจริงๆเป็นคนเก่งมาเลยเกเรไหม
เอางานเอาการเนาะ
เคยเกเรครับ
เกเรเหมือนกันเหรอ
เกเรเหรอจริงหรือเปล่าคะ
เคยไปก่อเรื่องอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
โอเค
โอ้โห
ไปต่อยเขาเลยอย่างนี้เหรอ
ครับผม
ทุกวันนี้เลิกไปยังหรือยังต่อยอยู่
เลิก เลิกครับ
เลิกแล้ว
ก็วัยรุ่นแล้วก็ตอนนี้
ครับนี่เป็นตัวอย่างครับท่านผู้ชมครับว่าการที่คุณชาคริตไม่มีคุณพ่อคุณแม่นะฮะ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคที่ทำให้เขาเป็นคนดีนะคุณพิงครับ
ใช่ตอนนี้ก็กลับตัวเป็นคนดีแล้วใช่ไหมคะทำมาหากินนะคะ
นะฮะ ครับ ฮะ ใช่ครับฮะ
ทีมงานของเราค่ะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะช่วยเหลือคุณชาคริตนะคะตอนนี้ทีมงานของเราไปรออยู่ที่เชียงใหม่แล้วไปพบกับทีมงาน
ข้อมูลจากสูติบัตรของชาคริตระบุว่าแม่ชื่ออุทัยคำมีอยู่บ้านเลขที่ 40 หมู่ 11 ตำบลยางคราม อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ เป้าหมายแรกของทีมงานคือเราเข้าไปที่ว่าการอำเภอจากการตรวจสอบพบชื่ออุทัยคำมีปรากฏขึ้นหลายคนแต่เมื่อดูจากอายุและข้อมูลประกอบต่างๆ ทั้งหมดไม่น่าจะมีใครอยู่ในข่ายบุคคลที่เรากำลังตามหา เจ้าหน้าที่ยังไม่ละความพยายามช่วยทีมงานตรวจสอบจากบ้านเลขที่ที่เราได้มาจากสูติบัตรของชาคริตแต่จากการตรวจสอบในบ้านเลขที่ดังกล่าวก็ไม่เคยมีคนชื่ออุทัยคำมีอาศัยอยู่ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยตัดสินใจลงพื้นที่ไปสอบถามจากคนเก่าแก่ในหมู่บ้านทีมงานเดินทางมาจนถึงหมู่ที่ 11 เราเข้าไปสอบถามที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านแต่ไม่มีใครรู้จักคนที่เรากำลังตามหาหลายคนที่นี่แนะนำให้ทีมงานไปสอบถามที่บ้านของป้าจันฟองจันศรีมุยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านซึ่งอาจมีข้อมูลด้านการรักษาชาวบ้านทั้งหมด ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยได้พบกับป้าจันฟองเราสอบถามหาคนชื่ออุทัยคำมีอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ 40 ป้าจันฟองไปนำบัญชีรายชื่อลูกบ้านมาตรวจสอบไม่พบบ้านเลขที่ 40และทั้งหมู่บ้านก็ไม่มีคนชื่ออุทัยคำมีหรือคนนามสกุลคำมีอาศัยอยู่ ทีมงานรายการวันนี้ที่รอคอยเดินทางต่อไปที่หมู่ที่ 2 คือบ้านใหม่พัฒนาเราเข้าไปสอบถามที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเมื่อนำบัญชีลูกบ้านมาตรวจสอบก็ไม่พบแม้แต่คนนามสกุลคำมี จากนั้นเราจึงเดินทางต่อมาที่หมู่ 4 เราตระเวนสอบถามจากชาวบ้านแต่ก็ไม่มีใครรู้จักคนที่เรากำลังตามหาเราจึงเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่บ้านเมื่อเราสอบถามหาบ้านเลขที่ 40 และคนชื่ออุทัยคำมีเขาพาเราไปตรวจสอบหาบ้านเลขที่ 40 แต่ก็ไม่พบและทั้งสองคนก็ไม่เคยได้ยินคนนามสกุลคำมีมาก่อน
ขอขอบคุณ โตโยต้า อินโนวาที่ร่วมเดินทางในการตามหาครั้งนี้
คุณชาคริตคะ จากที่ดูรายงานแล้วเนี่ยไปหลายหมู่แต่ว่าไม่มีใครรู้จักคนชื่ออุทัยคำมี ตอนนี้คุณชาคริตคิดว่ายังไงบ้าง
ไม่เจอครับ
คิดขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมท้อแล้วล่ะ ยังเพิ่งลงครั้งแรกเองเนาะพี่กิติเนาะ
ครับ
ค่ะ
คือเราไม่แน่ใจนะครับว่าคุณแม่ของคุณชาคริตเนี่ยจะยังคงใช้ชื่ออุทัยนามสกุลคำมีอยู่หรือไม่ เพราะว่าบางทีอาจจะเปลี่ยนทั้งชื่อแต่งงานใหม่อาจจะเปลี่ยนนามสกุลใหม่นะครับแต่ว่านี่เป็นข้อมูลซึ่งเราไปเจอในพื้นที่ละนะครับช่วงหน้าเราจะกลับมาพบกับบทสรุปการตามหาในครั้งนี้ครับ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการวันนี้ที่รอคอยนะครับบทสรุปนั้นอาจจะไม่ได้จบลง ด้วยความหวังเสมอไปนะครับแต่ว่ายังไงเราขอเป็นกำลังใจให้คุณชาคริตที่อยู่ที่นี่ครับคุณพิงค์ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้คุณชาคริตเป็นยังไงคะคาดหวังแค่ไหน ว่าจะได้เจอ
50-50 ครับ
50-50 นะขอให้โชคดีค่ะ
ครับถ้าอย่างนั้นเรามา เอาใจช่วยคุณชาคริตจากทีมงานของเรานะครับซึ่งยังคงอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่กันต่อเลยครับ
คุณสุนทรีภรรยาผู้ใหญ่นึกขึ้นมาได้ว่าจริงๆหมู่ที่9ก็คือหมู่ที่4เดิมและมีคนชื่ออุทัยแต่ไม่แน่ใจว่านามสกุลอะไรเขาแนะนำให้เราไปที่บ้านของผู้ใหญ่บุญยาวเราเดินทางไปยังหมู่ที่9ทันทีเมื่อพบผู้ใหญ่เราสอบถามหาลูกบ้านที่ชื่ออุทัยคำมี ผู้ใหญ่บอกว่ามีคนชื่ออุทัยแต่นามสกุลมีเล็กกองแม้จะพบกับความผิดหวังหลายครั้งแต่เราก็ยังไม่ละความพยายาม เราค้นหาคุณอุทัยต่อโดยมุ่งหน้าสู่ตำบลสันติสุขอำเภอดอยหล่อ ทีมงานสอบถามจากเจ้าหน้าที่ถึงคนชื่ออุทัยคำมีเจ้าหน้าที่นำรายชื่อประชากรในตำบลมาตรวจสอบ โชคเข้าข้างทีมงานแล้วเพราะว่าในหมู่ที่7มีคนนามสกุลคำมีอาศัยอยู่แม้จะไม่มีคนชื่ออุทัยแต่ก็ทำให้เรามีความหวังขึ้นมาทันที ทีมงานเดินทางมาจนถึงบ้านของคุณสมพรคำมีเราสอบถามหาคุณอุทัยคำมีคุณสมพรบอกว่าคือน้องสาวของเขาเอง
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นอัชราวันนะแต่ไปอยู่สิงคโปร์ครับ ไปอยู่สิงคโปร์นี่ก็ได้หลายปีแล้ว10 ปีแล้วมั้ง
สรุปว่าเราพบเบาะแสของคนที่ชื่ออุทัยคำมีแล้วนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอัชราวันคำมี ที่สำคัญก็คือว่าเธอไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยแต่ว่าไปอยู่ที่สิงคโปร์แล้วนะครับ ต้องถามความคืบหน้ากับคุณพิงค์ครับคุณพิงค์ทางโน้นว่าไงครับ อ้าวมาพร้อมกับโทรศัพท์หนึ่งเครื่องหมายความว่า
คือสิงคโปร์ก็ไกลค่ะพี่กิติเดี๋ยวพี่ให้คุยกับคุณแม่ดีกว่านะคะ
ครับ ต่อโทรศัพท์ให้
ต่อสาย โทรศัพท์ให้นะคะ
ครับ คือเราได้เบอร์มาอยู่แล้วอ่ะคุณ
ใช่ค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะคุณแม่อัชราวันนะคะ
ค่ะ
ค่ะคุณแม่คุยกับลูกนะคะตอนนี้นั่งอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
ค่ะ
คุยเลยค่ะ
ฮัลโหล
แม่
เป็นไงลูกแฟรงค์
แม่ไม่กลับมา
ฮะ
ไม่กลับมา
ฮะ
ไม่มาหาหนูอ่ะ
แม่อยู่ไกลอยู่สิงคโปร์เลย
กลับมาไม่ได้อ่ะ
ฮะ
กลับมาไม่ได้อ่ะ
แม่คิดถึงหนูนะลูก
หนูก็คิดถึงแม่
อืม
คุยกันแบบนี้ไม่ได้ความรู้สึกเลยเชิญคุณแม่ดีกว่าค่ะคุณแม่อัชราวันเชิญค่ะ
โอ้คุณแม่เล่นมุกมีเซอร์ไพรส์ลูกด้วยนะฮะ
โอ้ โอ้คุณ
โอ
อยากให้เจอ้กัน
คุณแม่ ครับ
คิดถึง
นี่คือความรู้สึกของลูกกับแม่คุณพิงครับ
ใช่ค่ะ
คุณแม่กลับมาเมืองไทยเมื่อไหร่เอางี้
เมื่อวานค่ะ
โอ้ อยู่สิงคโปร์ไปอยู่กี่ปีแล้วนะครับ
10 กว่าปีค่ะ
มาเมื่อวานมาเพื่อพบลูกโดยเฉพาะเหรอ
ค่ะ
มาเพื่อออกรายการเราเลยค่ะ
แล้วทางครอบครัวที่สิงคโปร์รู้ไหมครับว่า
ทราบค่ะเพราะว่าคุยกับแฟนอยู่
แล้วทางโน้นว่ายังไง
ก็
ยินดีให้มาหาลูกอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบอกทางครอบครัวว่ายังไงครับว่าเคย มีลูกอยู่คนนึงอ๋อฮะฮะฮะแล้วแต่งงานใหม่มีลูกหรือยังครับทางโน้น
เคยมีลูกที่นี่ค่ะ 2 คนค่ะ
สองคน
ค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงอายุเท่าไหร่ยังไงครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
โตหรือยังฮะ
5 ขวบกับ6 ขวบค่ะ
โอ้ ฮะ
คราวนี้สาเหตุที่จะต้องจากลูกมาเนี่ยเพราะอะไรคะพอจะเล่าได้ไหมคะ
โหไม่ตอบได้ไหมคะ
ไม่ตอบโอเคงั้นหลังจากนั้นได้ข่าวลูกอีกไหมคะ
อืม
ก็เคยได้ข่าวนะคะได้ข่าวว่าคือเขาได้ข่าวว่าเขา เสียแล้วนะคะ
อ้าว
เคย
เกิดอะไรขึ้นได้ข่าวจากใครคะ
มีคนบอกค่ะ
มีคนบอกว่าเสียแล้วเสียคือไม่สบายหรืองี้ยังไง
ค่ะ เพราะว่าตอนเขาคลอดมาเขาเป็นเด็กไม่สมบูรณ์นะคะก่อน
ใช่ไหมคะที่ป่วยใช่ไหมเด็กๆป่วยบ่อยใช่ไหมคะแล้วก็ แล้วขวบหนึ่งคุณแม่จากไปตอนขวบหนึ่ง
ไม่แกคลอดมาได้วันหนึ่งแกก็ผ่าท้องเลยค่ะเพราะว่าเด็กไม่กินน้ำไม่กินนม
แล้วดีใจไหมคะมาเจออย่างนี้ไม่ได้เสียนะ <laughs> คุณแม่มองลูกชายแล้ว รู้สึกเหมือนเขาเหมือนใครเหมือนที่คิดไว้ไหมคะ
เหมือนพี่ชายที่บ้านนะคะ
เหมือนพี่ชายเหรอคะ
โอกาสที่แม่ลูกจะอยู่ด้วยกันอีกมีไหม
คิดว่ามีค่ะ
มีเหรอครับ
ค่ะ
แต่ว่า
อยากไปอยู่กับคุณแม่ไหม อยากใช่ไหม ไม่ได้เจอมาตั้งนานเนาะ
คุณแม่เองระหว่างที่ไม่ได้เจอลูกเลยเนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าอยากจะกลับมาหาลูกหรือไปอะไรบ้างไหมครับ
เคยค่ะ เคยคิดค่ะ เคยคุยกับแฟนที่โน่นว่าเดี๋ยวถ้ายังมีโอกาสเนี่ยจะลองกลับไปหาเขาจะลองกลับไปดู
ที่จะจำได้ใช่ไหมฮะจำบ้านจำ
<coughs> จำไม่ได้แต่ว่าต้องให้ อย่างกับรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็พอรู้ว่าเป็นนครปฐมตรงไหนตรงไหนอะไร
ประมาณ
ประมาณ
ใช่ไหมครับ
ช่วง
จำใช่ค่ะ
ไหนแต่ว่าถนนหนทางอาจจะเปลี่ยนไปหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะรายการของเราค่ะขอเก็บภาพความประทับใจแล้วก็เป็นภาพยืนยันเป็นสัญลักษณ์ว่าวันนี้แม่ลูกคู่นี้ได้มาเจอกันในรายการของเราค่ะ ขอภาพประทับใจ
เวลาของการรอคอยสิ้นสุดลงคุณพิงค์ครับต่อไปนี้ก็เป็นเวลาแห่งความสุขที่จะเริ่มเดินไปรายการเราขอมอบนาฬิกาให้กับแม่ลูกนะครับ
ค่ะ
ผมมอบให้คุณชาคริตนะครับเป็นที่ระลึก
ค่ะ ให้คุณแม่ค่ะ
ไว้ที่บ้านจะได้เป็นเครื่องเตือนใจนะครับ
เวลา ค่ะเวลาแห่งการพลัดพรากจบลงแล้วเวลาแห่งความสุขได้เริ่มเดินแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็รายการของเราค่ะขอขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานนะคะที่ให้การช่วยเหลือในทุกๆครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วครับผมคุณพิงค์พร้อมด้วยแม่ลูกซึ่งกลับมาพบกันในวันนี้อย่างมีความสุขขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่เสาร์หน้าบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่ไม่กลับมา
ฮะ
ไม่กลับมาไม่มาหาหนูอ่ะ
แม่อยู่ไกลอยู่สิงคโปร์เลย
กลับมาไม่ได้อ่ะ
แม่คิดถึงหนูนะลูก
หนูก็คิดถึงแม่
คุยกันแบบนี้ไม่ได้ความรู้สึกเลยเชิญคุณแม่ดีกว่าค่ะ
คิดถึง รักแม่
รักเหมือนกันค่ะ
หนูคิดว่าแบบหนูอยากทำงานหาเงิน ถ้าพ่อไม่มีแบบใครเลี้ยงส่งพ่อหนูก็จะดูแลพ่อค่ะ
และเธอจะได้เจอพ่อหรือไม่ติดตามได้ในรายการวันนี้ที่รอคอยเสาร์ที่ 6 ตุลาคมบ่ายโมงตรงทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สร้างสรรค์โดย KTV